มึงหุกใส่แทงใส่กูเอาต่อยมัดขวาก่อนแต่ต่อยมัดขวาฟันศอกไว้ได้อยู่
ไม่มีอะไรเลยลูกเขาใหญ่เขาใหญ่
เอาใหญ่เอาร้อยร้อยแปดไปต่อร้อยสิบสาม
ตีตีหลักไม่ดีเขาก็ปัด
นำเขานำเขาป่ะ
เดียว
ออสเนี่ย
กางเกงกางเกงสวยดี
จงสนั่นน้องเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ เกมเป็นพลาดตรงไหนน้อง
ลงตีนท้ายครับ
อืม
เสียเปรียบรูปร่างด้วยนะ
สองปอนด์นี่มีผลผลชัดเจนใช่ไหมครับ
น้ำหนักน้ำหนัก
มีผลเยอะเลยครับ
ยกสี่ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะน้อง ช่วงช่วงกลางยกสี่ช่วงต้นยกสี่เดินกลางทำได้เลย
ไปเสียหลักล้ม
อืม
เสียหลักลูกล้มแพ้ลูกล้ม
ลูกเขี่ยขาแล้วก็เข่าซ้ายดอกนั้นใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เมียจีกี่หมื่นกันน้องชายที่ผมหลักแสนนะนะ
แสน แสนสี่ครับ
แสนสี่นะครับผม
ถ้าถ้าไม่คิดว่าจะโดนจังหวะเขี่ยขาลูกนั้นคิดว่าเกมจะออกมารูปแบบไหนครับน้อง
นี่ดีขึ้นครับ
น่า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 จะ
น่าจะสนุกเพราะว่าบรรยากาศเสียงเฮเสียงฮาหน้าเสืออยู่ที่ฝ่ายแดงครับผมโดนเรียนเพราะว่า
ใช่กำกำลังกำลังจะมาเลย มีโอกาสอยากแก้มือไหมน้อง
จบเรื่องหนักครับ
อืม ถ้าเจอกันใหม่น้ำหนักเท่านี่
ไม่ตัวร้อยสิบ
ยังไงครับ
เรื่องหนักเข้ากันผมว่าไม่ได้เสีย
ถ้าน้ำหนักเท่าน่าน่าน่าจะสนุกกว่านี้นะน้องนะ
พิกัดที่เราชอบเท่าไหร่ครับผม
ต่อยร้อยแปดอยู่ครับ
ร้อยแปด
เราสู้ร้อยสิบกับสิบสามหมื่นสองปอนด์
ร้อยสิบเอง
ร้อยสิบก็ยัง
ร้อยสิบร้อยสิบ
ร้อยสิบก็ได้เลย
ร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปด
อืมน้ำหนักเก่งเลยเราของเราร้อยร้อยร้อยแปด
เฮ้ย
รู้ตัวกี่วันน้อง
ก็รู้ตัวนานครับ ลดลดน้ำหนักเสร็จแล้ว
อืมเขาเปลี่ยน
เพราะว่าเจ้ามรดกเพชรถอนกันทันหันนะครับผม
เด็ก
น้องชายสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึง FC หน่อยครับผม
อ่าน้องพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยน้อง
ขอโทษกำลังใจด้วยครับขอโทษทุกกำลังใจด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ไปหน้าสู้กันใหม่ครับผม
ครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมน้อง